ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่า MV มากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตรา 4S Herb
มี
Golden Moringa Oil ปัญญาเนเชอรัลบริษัท We Care Health Product Herbal Plantasia The e p u t
เพลงเพราะ
Hand and Nails Cream
จะทำให้คุณเพลิดเพลินใจได้ผ่อนคลายก่อนเข้า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ชุมทางฮอตโชว์ครับผมดึกๆแบบนี้พบกันแน่นอนนะครับกับชุมทางฮอตโชว์รายการที่อยากให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี รู้จักสมุนไพรใกล้ตัว รู้จักการนำพืชผักสมุนไพรและประโยชน์ของเขามาใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับ และเรายังอยู่กับซีรีส์อาหารเป็นยาครับผมโดยคุณหมอแคร์และคุณหมอเบิร์ตครับสวัสดีครับสวัสดีครับจากทรงกฎสหคลินิกนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เราจะมาสาธิตทำเมนูอาหาร ถ้าคุณติดตามซีรีส์เนี้ย ผมบอกเลยว่ามันมีประโยชน์มากๆ อยากให้คุณไปดูย้อนหลังนะ ทาง YouTube 7 Star Studio นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆ มากมายที่ไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นเมนูที่ อร่อยทำกินได้และมีประโยชน์และทำง่ายด้วย แล้วก็เรียกว่าต้นทุนต่ำมากสำหรับยุคที่ข้าวของเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะ หลายคนอาจจะ ปลูกผักกินเอง อาจจะเอาผักพื้นบ้านอยู่ใกล้ๆบ้าน เอามาทำให้มันเป็นเมนูเพื่อสุขภาพได้ คุณลองไปย้อนดู มันจะมีเมนูต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มขี้เหล็ก อย่างตอนที่แล้วก็จะมีชาขี้เหล็ก ดอกเก๊กฮวยที่ช่วยให้นอนหลับดี ใบขี้เหล็กจะเอามาทำยังไงให้เป็นยาระบาย คุณลองไปติดตามกันดูนะครับผมสำหรับวันนี้คุณหมอแคร์คุณหมอเบิร์ตครับ เราจะมาทำเมนูอะไรครับวันนี้
วันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะค่ะแผลในกระเพาะแผลในลำไส้ค่ะ
สำหรับคนที่เป็น โรคกระเพาะ
ปวดท้องบ่อยๆค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรา เป็นโรคกระเพาะหรือมีแผลในลำไส้ มีแผลในกระเพาะฮะ
ค่ะ
อาการมันเป็นยังไงฮะ
ก็คือปวดท้องครับ
ปวดท้อง
<laughs> ส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการนำมาก็คือแบบเริ่มอาหารไม่ย่อย
คือ
กินอะไรนิดนึงก็ท้องอืดท้องเฟ้อ
กรดไหลย้อน
ใช่กรดไหลย้อนครับ
เลอเหม็นเปรี้ยว
ครับ
ที่เขาบอกว่าอะไรมันท้นอ่ะ
ใช่ครับ
กรดมันท้นออกมา
กรดมันท้นขึ้นมาครับแล้วก็เริ่มแบบกินไม่กินข้าวตรงเวลาแล้วปวดท้อง
ครับ
มีอาการกรดเกินในท้องท้องบวมท้องอืดอะไรพวกเนี้ยครับทั้งนั้นเลย
อันนี้มันเริ่มมาจากอาการที่มันเริ่มมาจากพฤติกรรม
ใช่
ใช่ไหมมันเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมก็คืออาจจะทานอาหารไม่ตรงเวลา
ครับ ครับ
หรือบางคนอาจจะชอบทานอาหารรสจัดมากๆ
ใช่ครับอาหารย่อยยากอาหารรสจัด
ใช่ไหมฮะ ฮะ
และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสภาวะอารมณ์ครับ
ฮะ
มีความเครียดสูง
สภาวะอารมณ์เนี่ยนะ
เครียดสะสม
ๆใช่ครับมีความเครียดสูงๆจะส่ง
มัน ส่งผลไปถึงกระเพาะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ผลทำให้น้ำกระตุ้นให้ น้ำย่อยอ่ะ
กรดในกระเพาะหลั่งออกมาผิดปกติค่ะเวลาเรามีความเครียด
ใช่ครับ
อ
ค่ะ
ื
ไอ้กรดที่หลั่งออกมาถ้าเราปล่อยให้ท้องว่างนานๆปุ๊บเนี่ยกรดก็จะไปเจอกับผนังในกระเพาะค่ะก็ทำให้เกิดเป็นแผลในกระเพาะออกมานั่นเอง
ม อืม อืม ผมถามนิดนึงเป็นความรู้สำหรับคนที่ทำ IF เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคกระเพาะอาหารสูงไหม
ก็มีโอกาสเป็นได้ครับอาจจะต้องเลือกช่วงเวลาการกินหรือช่วงเวลาของ IF ให้เหมาะสม
อืม
ครับถ้าตามหลักมองตามเขาเรียกว่านาฬิกาชีวิตนะครับก็ควรที่จะกินในช่วง9โมงเช้าถึงไม่เกิน11โมงจะดีที่สุดครับ
ครับ ถ้าสมมุติว่าทำ IF 16/8 อะไรอย่างนี้นะ 9 โมงเช้าทานแล้วอาจจะไปเลิกอีกทีนึงประมาณบ่ายโมงก็ได้ไม่ควรเกินนั้น
ครับ ใช่ไม่ควรเกินบ่ายโมงแล้วครับ
นะครับ สำหรับคนที่ทำ IF แล้วกลัวจะเป็นโรคกระเพาะ
ครับ
คุณหมอเบิร์ตแนะนำว่าควรจะกินในช่วง9 โมงเช้าเป็นต้นไป
ครับ ถึง11โมง
ถึง 11 โมงถ้าจะให้ดีถ้าสมมุติว่าทำแบบหนักๆแบบ
ใช่ครับ
20/4
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 16/8 ที่เขาแนะนำนิยมกันก็กิน 9 โมงเช้าไปเลิก 5 โมงเย็นก็ได้
ใช่ครับก็ต้องบอกว่านาฬิกาชีวิตจริงๆเราเริ่มตั้งแต่ตี 3ถึงตี 5
นาฬิกาชีวิตอะนะ
ใช่ครับคือ
ตี 3นี่มันเริ่มอะไรฮะ
ปอดทำงานครับ
ปอดทำงานคือจริงๆปอดมันทำงานตลอดเวลาแหละแต่เป็นช่วงเวลาที่ปอดทำงาน
ใช่ ใช่ครับ ได้ดีที่สุด
ได้ดีที่สุดคือช่วงตี
ครับ
3
แล้วก็ตี 5ถึง7โมงเช้าเป็นช่วงเวลาที่ลำไส้ใหญ่จะเคลียร์ของเสียออกเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่กินก็เลยหลังจากเคลียร์ของเสียทิ้งไปแล้วก็คือช่วง7โมงเช้าจนถึง9โมงเช้า
เพราะฉะนั้นคนที่สุขภาพดีมีความสมดุลเนี่ยเขาถึงขับถ่ายตอนเช้า
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะเพราะลำไส้ใหญ่เขาเคลียร์ของเสียทิ้งออกไป
ใช่ครับ
แล้วช่วงเวลาต่อมา
ก็7โมงเช้าถึง9โมงเช้าพอเราเคลียร์ของเสียออกไปปุ๊บเราต้องได้รับของใหม่
ครับ ครับ
ช่วงเวลานี้ม้ามจะทำงานได้ดีเพราะฉะนั้นเรากินอาหารเข้าไปครับ
อืม
ม้ามเหมือนกับโรงผลิตอาหารนะครับโรงงานเอาอาหารเข้ามาย่อยเป็นโมเลกุลต่างๆเพื่อให้ร่างกายมีพลังงาน
ลงย่อย
ครับเพราะฉะนั้น 7โมงถึง9โมงคือเวลาทองในการกินอาหารต้องกินให้ดีที่สุด
อืม ครับ ช่วง7 โมงถึง9 โมงเนี่ยถ้าคุณทานอาหารดีๆเข้าไปเนี่ยม้ามเขาก็จะนำเอาสารประโยชน์เรียกว่าเอาประโยชน์ต่างๆจากอาหารที่คุณกินเข้าไปอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ไปเลี้ยงร่างกายได้ดีที่สุดในช่วงนั้น
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าเมนูนี้คือเมนู
สำหรับแผลกระเพาะอาหาร
ครับ
ช่วยย่อยขับลมค่ะทุกอย่าง
ช่วยย่อยขับลมแผลในกระเพาะอาหารคนที่มีปัญหาทานอาหารไม่ตรงเวลาบ่อยๆเป็นกรดไหลย้อนบ่อยๆตอนเย็นๆเป็นกรดไหลย้อนทุกวันหรือว่ากินอาหารไม่ตรงเวลาเนี่ยควรจะทานเมนูนี้
ค่ะ ค่ะ
ชุมทางฮอตโชว์
สนับสนุนโดย พิมลครีมสมุนไพร Cream in Serum DC2 Double Charm G Well by G More Sky Herb White and Clean Toothpaste by Sky Oral Care เมนูนี้ คือเมนู
สำหรับแผลกระเพาะอาหาร
ครับ
ช่วยย่อยขับลมค่ะ
ช่วยย่อยขับลมแผลในกระเพาะอาหารคนที่มีปัญหาทานอาหารไม่ตรงเวลาบ่อยๆเป็นกรดไหลย้อนบ่อยๆตอนเย็นๆเป็นกรดไหลย้อนทุกวันหรือว่ากินอาหารไม่ตรงเวลาเนี่ยควรจะทานเมนูนี้
ทุกอย่าง ค่ะ ค่ะ
ใช่เราเป็น
ใช่
มัน
เมนูที่มีแรงบันดาลใจมาจากเมนูโบราณของไทยที่บันทึกไว้เมนูหนึ่งเลยครับ
คือเมนูอะไรฮะ
แกงเลียงครับ
แกงเลียง
ใช่ครับ
ค่ะ
ปกติแกงเลียง
แต่มันจะไม่เหมือนแกงเลียงทั่วไปที่เคยเห็นนะคะเพราะว่าเมนูหนูมันจะไม่เหมือนใคร
ผมเชื่อครับ เมนูหมอไม่เคยเหมือนใครสักเมนูครับผมอันนี้มันเป็นแกงเลียงอะไรครับ
มันจะเป็นแกงเลียงเหลืองๆ
มันจะเป็นแกงเลียงอะไรฮะอันนี้
ก็วัตถุดิบหลักของเราที่เป็นตัวเราคัดสมุนไพรที่มีสารแทนนินค่ะตัวนี้เขาจะมีรสฝาด
ครับ อืม
แล้วเขาก็จะช่วยสมานแผล
อืม
โดยเฉพาะแผลในกระเพาะอาหาร
อืม
ค่ะก็จะมีดอกแค
ดอกแค
กล้วยดิบ
กล้วยดิบเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นตัวที่เหมือนกับช่วยแผลในกระเพาะ
แผลในกระเพาะอยู่แล้ว
เวลาคนที่บางทีท้องเสียเขาก็ให้กิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
กล้วยดิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่าปวดท้องเนี่ยเขาก็ให้กินกล้วยดิบตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ดอกแคเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาช่วยเรื่องกระเพาะด้วยเหรอ
ค่ะความขมของดอกแคค่ะจะมีสารแทนนินเป็นสารเดียวกับที่มีในกล้วยดิบเลยค่ะ
ครับ ตัวเดียวกัน
ใช่ช่วยสมานแผล
เอามาผสมกัน
ค่ะเสริมฤทธิ์กันค่ะคูณสอง
คูณสองเลย
เพราะว่าเราเป็นอาหารเป็นยา
ทำแกงเลียงนะฮะใส่กล้วยดิบด้วย
แกงเลียง ใช่ค่ะไม่เคยกินใช่ไหมคะ
ไม่เคยอยู่แล้วครับ
หนูใส่ขมิ้นด้วยค่ะ
ใส่ขมิ้นด้วย
ลดการอักเสบค่ะสมานแผลในกระเพาะคนเป็นกระเพาะก็กินขมิ้นถูกไหมคะ
และใส่อะไรอีกครับมีวัตถุดิบอะไรอีก
เยอะเลยค่ะพริกไทยค่ะของทางแพทย์แผนไทยพริกไทยเข้ามาเสริมเรื่องอะไรคะ
พริกไทยสด
ก็แน่นอนว่าพริกไทยช่วยในการขับลมได้ดีครับถ้าเผื่อเป็นพริกไทยสดเนี่ยครับมันจะเป็นการขับลมแบบบำรุงไปด้วยแบบอ่อนๆครับเพราะฉะนั้นมันเลยเหมาะกับเรื่องของโรคกระเพาะอย่างดีครับถ้าเผื่อ
ครับ อืม อืม อืม
ขับลม
กินพริกไทยร่อนเนี่ยบางทีลมมันจะเยอะเกิน
อ่า
แต่เนี้ยมันจะลมแบบพอน่ารักน่ารัก <laughs> แล้วที่สำคัญคือมันมีฤทธิ์ในการบำรุงด้วย
ลมขับลมแบบชิลๆ
นะ
ใช่
แล้วก็บำรุงด้วย
ชิว
แล้วก็มีหัวหอมแดง
ๆค่ะ
หอมแดงนี่ก็รู้กันอยู่แล้ว
โปรตีนเราก็ใช้เป็นย่อยง่ายๆหน่อย
อืม
ค่ะโปรตีนสีขาวก็จะเป็นจากกุ้ง
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จากสูตรโบราณจริงๆอ่ะเขาจะใช้พวกปลาแห้ง
ผม ครับ
เราก็มาใช้เป็นกุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งบางที่เขาก็ใส่กะปิด้วยแกง
ค่ะ
ใช่ครับ
เลียงใช่
หลายๆที่
ใช่ค่ะ
ไหม
ใส่กะปิด้วย
อ่
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าตามโบราณที่หมอบัลเลท่านได้บันทึกเอาไว้นะตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นเขาบอกว่าแกงเลียงคือการเอาปลาแห้งกะปิ
า ครับ
หัวหอมแดงแล้วก็สมุนไพรต่างๆมาตำครับให้แหลกแล้วก็ทำเป็นน้ำซุปแล้วก็ใส่พืชผักต่างๆลงไป
เพราะสังเกตคือแกงเลียงมันจะเข้มข้นมาก
ใช่
มันจะข้นคากเลยอ่ะแล้วก็กินคำหนึ่งนี่ร้อนขึ้นมาเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะช่วยในเรื่องของแผลในกระเพาะอาหาร
ใช่ค่ะ
รักษากระเพาะอาหาร
ใช่ค่ะ
คนที่มีปัญหาเรื่องนี้ดูไว้นะครับจดสูตรไว้นะครับ
ชุมทางฮอตโชว์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตรา 4S Herb ขั้นตอนแรกในการทำ
ลืมอีกอันนึงค่ะ
อะไรครับอะไรครับ
แมงลักค่ะใบแมงลัก
ใบแมงลักแกงเลียงทางภาคเหนือใส่อยู่แล้ว
ค่ะ
ใบแมงลักมันช่วยเรื่องอะไรฮะใบแมงลัก
มันจะเป็นกลุ่มเดียวกับพวกกะเพราโหระพาเพราะนั้นตัวนี้จะช่วยขับลม
ขับลม
ค่ะ
ใส่ใบแมงลักด้วย
ค่ะ
บางที่เขาก็จะใส่โหระพาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใส่ขี้เหล็กด้วยไหมฮะเอาให้ใส่ ไม่ต้องเนาะ
หนูเริ่มจะขี้เหล็กมันเยอะแล้วค่ะ
โอเค อ่ะเริ่มจากการทำเราทำอะไรกันก่อนฮะต้องทำเครื่องแกงก่อนไหม
เครื่องแกงก่อนเลยค่ะแล้วก็
ครับผม
กะปิค่ะ
เอากะปินะครับ
หนูชอบเข้มข้นหน่อยนะคะพี่
ครับผม
อร่อยอร่อย
มือหนักอยู่แล้วฮะคุณหมอ แล้วกะปิแล้วก็ตามด้วยน้ำตาล
นิดนึง
น้ำตาลธรรมชาตินะครับผม
ค่ะ
ไม่ต้องเยอะนะคุณหมอติดหวานนะฮะหลังๆเนี่ย
ต้องบอกว่ากะปินี่มีบางงานวิจัยเนี่ยบอกว่าการเอาเคยมาทำอะครับมันมีการหมักไปแล้วทำให้เกิดการสังเคราะห์เป็นกรดอะมิโนที่แตกตัวได้ดีขึ้น
อ๋อเหรอฮะกะปิเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วมันไม่ถือว่าเป็นของแสลงนะคุณหมอเบิร์ต
ก็ถ้าเผื่อกินเยอะครับถ้ากินน้อยๆไม่เป็นไร
แล้วก็หอม
หอมแดง
ผมหั่นซะหน่อยดีกว่าจะได้ตำง่ายขึ้น
หลักการของแกงเลียงคือตำให้ละเอียดครับเพื่อนำมาทำน้ำซุป
หอมแดงสัก3หัวนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวหนูใส่กุ้งแห้งเข้าไปให้ด้วยนะ
หอมแดงแล้วก็บอกเปลือกให้ดีเนาะใส่เข้าไป
เอาค่ะพี่เอกจัดการเลยแล้วก็หนูใส่พริกไทยด้วยนะคะขับลมเป็น
ประมาณสัก1ฝักนะครับพอ
อยู่ที่ว่าสมมติถ้าเราท้องอืดท้องเฟ้อมากเราก็อาจจะใส่เยอะหน่อยค่ะ ถ้าไม่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเราก็ใส่พอแบบรสชาติอร่อย
ก็จะช่วยขับลม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเอามาใส่เพื่อการขับลมเป็นหลักเลย
ครับผม
ค่ะแล้วก็ขมิ้น
ขมิ้น
หนูขอใส่ถุงมือครั้งที่แล้วหนูไม่ได้ใส่ถุงมือแล้วหนูก็มือเหลืองกลับบ้าน
ไป3 วัน
ติดเสื้อผ้าเลย
กะปิขึ้นมาแล้วต้องหั่นไหมฮะหั่นดีกว่าเนาะมันจะได้ตำง่ายเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
มาครับเดี๋ยวผมหั่นให้ฮะ
ซึ่งจริงๆคำว่าแกงเลียงเป็นศัพท์ภาษาจีนด้วยนะครับ
อ้าวจริงเหรอฮะ
ใช่ครับคำว่าเลียง
แกงเลียง
คำว่าเลียงครับจริงๆแปลว่าเย็นครับเย็นเพราะฉะนั้นแกงเลียงคือการใส่ผักเข้าไปเยอะๆเพื่อให้เป็นแกงที่ออกฤทธิ์เย็น
มันมาจากจับเลี้ยงอะไรอย่างนี้ป่ะฮะ
เหมือนก็เป็นแกงที่เราอยากใส่ให้มันออกฤทธิ์เย็นๆมากขึ้น
เลียง
แต่ยุคปัจจุบันนี้เผ็ดร้อนอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
แต่โบราณจริงๆมันจะใส่ผักเยอะครับ
คนที่กินแกงเลียงก็นึกว่าอยากจะได้รสเผ็ดร้อนแต่จริงๆมันเย็นใช่ไหม
ใช่ เพราะฉะนั้นการใส่ดอกแครการใส่มันสามารถใส่ได้หมดเน้นเป็นผักเยอะ
ๆสมุนไพรเยอะมากเลยนะฮะ
แกงเลียงขมิ้น
แล้วใส่ขมิ้นด้วยเนี่ยน้ำมันจะต้องเหลืองมากแน่
ๆหนูว่าเราต้องเปลี่ยนชื่อเป็นแกงขมิ้น
แกงขมิ้นเลียงอะฮะ
กงขมิ้นเลียง
เซอร์ไพรส์กว่าคือใส่
แกงขมิ้นเลียงกุ้ง
กล้วยน้ำว้าดิบ
กล้วยดิบ
แล้วเราใส่อะไรอีกไหมฮะพริกใส่ไหมครับ
ถ้าเป็นการรักษากระเพาะหนูว่าไม่ใส่พริกดีกว่าให้มันเป็นเผ็ดร้อนขับ
อ๋อ
ใช่
จากพริกไทย
ลม ค่ะแต่ว่าถ้าอย่างนี้มันจะแสลงกับโรคกระเพาะนิดนึง
อ๋ออันนี้เรารักษากระเพาะนะครับก็จะเป็นแกงเลียงสูตรที่ไม่ได้ใส่พริกเนาะ
ครับ
กระเด็นเหรอฮะ
กระเด็นถึงตาเลยค่ะ
จริงเหรอฮะ
อร่อยขึ้นตาครับ
อร่อยขึ้นตาถอยห่างจากพี่เอกนิดนึง
จริงเหรอผมเอามือปิดแล้วนะ โอเคผมว่า
น่าจะโอเคแล้วครับ
โอเคค่ะ
น่าจะได้แล้ว
ค่ะ
นะครับเราก็จะได้เครื่องแกงเลียงใช่ไหมฮะอันนี้
ค่ะต้มน้ำเลยค่ะพี่เอก
ต้มแล้วครับ
เราต้มรอไว้นานมากนะคะนะ
แม่เสียงมันเหมือนตำส้มตำไงก็ไม่รู้
ค่ะ
ชุมทางฮอตโชว์ เราก็จะเอาเครื่องแกงที่ตำทั้งหมดลงไปต้มเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะคือเครื่องแก่งที่ตำได้ทั้งหมดก็จะมีหอมแดงกะปิน้ำตาลปี๊บขมิ้น
นี ค่ะ ค่ะ
นะครับ
กล้วย
กุ้งแห้งกล้วยดิบยังไม่ได้ใส่
พริกไทยค่ะ
พริกไทยสดตำให้ละเอียดแล้วก็ต้มในน้ำนะครับประมาณถ้วยหนึ่งอะเนาะ
ค่ะ
หรือเกินถ้วยหนึ่งหม้อ
หนูว่าน้ำออกหน่อยนะคะเดี๋ยวมันไม่เข้มข้น
เหรอฮะ
ค่ะน้ำเยอะเกินไปหนูว่าเครื่องแกงมันน้อยค่ะเดี๋ยวมันไม่อร่อยค่ะพี่เอก
จริงเหรอ น้ำเยอะไปเหรอ ได้ครับได้ครับ
หนูกังวลหนูกลัวมันไม่อร่อยค่ะเดี๋ยวถ้ามันอันนี้เราค่อยเติมอีกทีนึงก็ได้ค่ะ
โอเค โอเคแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ
ค่ะใส่เลย
เสร็จแล้วเราก็จะต้มให้เครื่องแกงมันเดือด
แกงขมิ้นเลียงค่ะ
โอ้โหสีน้ำมันแกงส้มเลยอ่ะปกติสีน้ำแกงเลียงมันก็จะไม่ใช่แบบนี้นะ
เพราะเราเป็นขมิ้นเลียงไงคะ
เป็นแกงขมิ้นเลียงเสร็จแล้วเราก็ปล่อยเขาต้มไป
ใช่
เรามาทำผัก
ขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรฮะ
ผักค่ะแครอทฟักทอง
ฟักทองมาเลยฮะ
ค่ะพวกนี้ใส่ทีหลังพวกนี้ต้องต้มให้มัน
ฟักทองเนี่ยเราก็
นิ่ม
นิ่ม
หั่นตามที่ชอบเนาะ
เอาเล็กลงกว่านี้ก็ได้ค่ะเล็กลงอีกก็ได้นะคะค่ะเราจะได้แบบเร็วๆหน่อยค่ะ
หรือว่าจะเอาเล็กลงอีกอะ อ๋อ
เดี๋ยวไม่ทันเวลา
โอเคทันอยู่ฮะ
<laughs> ทันไหมคะ
น้ำเดือดแล้วกลิ่นส่งขึ้นมาแรงมาก
เดี๋ยวที่หลังต้องมีให้ดาวเมนูด้วยว่าเมนูนี้ให้กี่ดาว
โอ้โหผมให้5
ไว้
ดาวทุกอันเลยฮะ
<laughs>
5 ดาว1กะโหลก
จะไม่5 ดาวได้ไงคะดูเขาทำค่ะ <laughs> ถ้าเราทำเองเราก็ต้อง5 ดาวใช่ไหมคะพี่เอก
ใช่ครับ
คนอื่นจะให้กี่ดาวเราไม่สนใจเราจะให้5 ดาวกันเองนี่ทำเพื่อทานเองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับโอ้โหกลิ่นผมว่าเข้มข้นมากแครอทก็ใส่อะฮะ
กลิ่นหอมมาก
ใช่ค่ะ
เท่านี้พอ
ค่ะ
แล้วเราใส่ดอกแครกับกล้วยดิบตอนไหนฮะ
กล้วยดิบเนี่ยอาจจะใส่ท้ายๆเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาโดนความร้อนมากไม่ได้เขาเละ
อ๋อเหรอเขาไม่แข็งเหรอ
คือเขาต้องรักษาความเป็นกล้วยดิบไว้อยู่ก่อนนะคะ
อ๋อ
เพื่อให้สารแทนนินมันยังอยู่
แล้วมันจะฝาดไหมอ่ะ
นิดนึงค่ะแต่เราก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรเราทำน้ำแกงให้เข้มข้นหน่อยกลบรสฝาดของเขาได้ค่ะ
อือหือหอมมาก
กลิ่นหอมมาก
อ่ะทีนี้
ใช่ครับ
ดอกแครค่ะดอกแค
เราก็จะใส่ดอกแครเลย
กลัวขมไหมคะ
ไม่ครับ
แต่เราทำอาหารเป็นยาเนาะเราก็ต้องใส่ยาเยอะๆหน่อย
ใช่ครับ เราก็ต้อง
ค่ะ
มันเป็นตัวที่มีแทนนินใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เราจะรักษากระเพาะดอกแครนี่เราต้องทำอะไรก่อนใส่ไหม
เอาไส้เกสรออกค่ะ
ล้างอย่างเดียวเหรอ อ๋อเอาไส้เกสรออกวิธีเอาไส้เกสรออกทำยังไงฮะ
ลดขมหน่อยค่ะ ค่ะก็เนี่ยค่ะมันจะมีไส้ ไส้อยู่
อยู่ข้างในนี้
ใช่ค่ะ ดึงไส้ออกมา
ดึงไส้นี้ออกมาใช่ไหมแค่นี้เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่ลงไปไส้เกสรอ่ะอันนี้ไม่มีป่ะ
ใช่ ค่ะบางอันหนูแอบดึงไปแล้ว
อ๋อถ้ามีมันก็จะคือตรงนี้หักออกมาฮะ
เด็ดออก
ค่ะค่ะ
อย่างนี้เหรอฮะ
เด็ดออกมาค่ะ
แล้วก็ใส่ลงไป
หรือถ้าใครชอบขมๆไม่เด็ดก็ได้ค่ะ แล้วแต่
แล้วแต่
ว่าอันนี้เราลดความขม
ครับผม
ค่ะ หรือใครกลัวขมจริงก็เอาดอกแครไปลวกทิ้งน้ำอะค่ะ
อ๋อเหมือนที่เราทำกับขี้เหล็ก
ใช
ห่รือถ้ากลัวผมจริงๆก็ไม่ต้องใส่ครับ
ใส่อีกไหมฮะ ใส่อีกไหมครับดอกแคร
กลัวขมจริงหรือว่าพอแล้วมั้งเดี๋ยวจะทานไม่ได้ต่อไปเป็นกล้วยดิบค่ะพี่เอก
พอแล้วครับ กล้วยดิบ
ต้มสักพักหนึ่งก่อนฮะ
จริงกล้วยดิบต้องล้างแช่เกลือนะคะเพื่อจะไม่ให้ดำค่ะ
ผมว่าต้มสักพักหนึ่งก่อน เพราะว่าฟักทองมันยังไม่สุก
กล้วยดิบต้องแช่น้ำเกลือ
กล้วยดิบใช้ประมาณ1ลูกพอไหมฮะ
พอครับ
แต่เราจะปอกเปลือกไหมฮะ
ปอกค่ะ
พอครับ
ปอกเปลือกนะ
ค่ะเดี๋ยว
เราต้องล้างก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพื่อล้างยางเขาออกใช่ไหม
ใช่แล้วก็แช่น้ำเกลือค่ะ
โอเค
กล้วยดิบเขาจะมีพวกสารเพคตินด้วยค่ะ จะช่วยเคลือบกระเพาะด้วย
ครับ
แล้วเขาจะมีพวกโพแทสเซียมที่ปรับสมดุลกรดด่างในกระเพาะด้วยค่ะ
แล้วก็แพคตินเป็นพรีไบโอติกด้วยครับ
ใช
เป็นอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้
่ ใช่ค่ะ
แพคตินในกล้วยดิบเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ มีแทนนินสมานแผลด้วยเพราะฉะนั้นกล้วยดิบเนี่ยเป็นอะไรที่ดีกับกระเพาะมากใส่2 ลูกเลยก็ได้นะ
ครับผม ส่วนใหญ่เขาก็จะกินเมี่ยงกับกล้วยดิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะเนี่ยเป็นเมนูที่แบบว่าขับลมฟักทองนี่มันกว่ามันจะไอ้นี่เนาะใช้เวลา
ต้องใช้เวลาประมาณสัก5 นาที
ค่ะ
ระหว่างนี้เราก็เตรียมกล้วยดิบก่อน
ค่ะ
เราก็หั่นเป็นแว่นๆป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ใหญ่ไปไหมฮะหรือว่าขนาดนี้
รู้ว่าพอดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไปดูความร้อน ถ้าเล็กเกินไปเดี๋ยวมันจะเละค่ะ
กล้วยที่เราใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ
ค่ะ
ครับ
กล้วยดิบจากกล้วยน้ำว้าจะให้สารแทนนินสูงด้วยค่ะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มันดำก็น้ำยัง
ต้องบอกรายการเราไม่ได้ทำโชว์นะครับทำกินจริงจังนะครับ
แล้วกุ้งเดี๋ยวเราค่อยใส่เนาะ
ค่ะ
ควรหน่อยน้ำแห้งแล้ว
น้ำแห้งค่ะ
เติมน้ำไหมครับ
เติมน้ำหน่อยนึงค่ะ
ได้ครับผมว่าเนี่ยเข้มข้นแล้วนะคุณหมอ ใช่ไหม
เดี๋ยวเราต้องลองชิมรสชาติ มีอะไรจะใส่เพิ่มไหมคะสมุนไพรเราเหลือเยอะเลยค่ะ
ใส่เห็ดได้
ใส่เห็ด
ใส่เห็ด
ใส่เห็ดได้
เอาไหมคะ
กุ้งนะฮะเดี๋ยวเราใส่กุ้ง
กุ้งเรามีโปรตีนจากกุ้ง
จากเห็ด
ค่ะ
เห็ดเราก็ใส่ได้นะฮะ
จริงเราจะใส่ปลาก็ได้ใส่เห็ดก็ได้ใส่กุ้งก็ได้ แล้วแต่จะดีไซน์เลยค่ะ แต่ชุดสมุนไพรชุดนี้เป็นชุดที่แบบ
Proudly present เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ภูมิใจนำเสนอ
ค่ะ ทั้งขับลมช่วยย่อย ทั้งเคลือบ ทั้งสมานแผลในกระเพาะ ลดการอักเสบ
ท่านผู้ชมที่ชอบทำแกงเลียงเนาะที่ชอบกินแกงเลียงเนาะ
ค่ะ
ลองไปทำตามน่าจะอร่อย
ขมิ้นเลียงขมิ้น
เรากล้วยดิบนี้เราแช่ไว้สักพักไหมฮะ
อย่าให้มันเละค่ะ ให้มันคงความเป็นกล้วยดิบอยู่
มันเริ่มอ่อนแล้วฮะฟักทองเริ่มอ่อนแล้วแครอทเริ่มโอเคแล้วครับ
ไปข้าวอีกสักมื้อค่ะ
โอ้ หอม
ชุมทางฮอตโชว์
เราอย่าลืมใบโหระพานะคะเดี๋ยวเราเตรียมไว้ก่อน
ครับหมอเด็ดเด็ดได้เลยฮะ
ไว้เด็ดโรยตอนสุดท้าย
ผมขอล้างยางกล้วยดิบแป๊บหนึ่ง
ได้เลยค่ะใส่กล้วยได้เลยนะคะเนี่ย
ทำนี่น้ำลายไหลไปด้วยนะครับ
กลิ่นมันแบบว่า
ใช่กลิ่นมันรุนแรงมาก ใบโหระพานี่เราจะใส่ทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่ต้องหย่าไฟก่อน
ค่ะโรยๆ คืออะไรคะยาไฟคืออะไรคะ
หย่าไฟก็คือ ปิดไฟแล้วแล้วให้มันความร้อนค่อยๆลง
อ่า ใส่กุ้งเลยไหมฮะ
ใส่เลยครับ
กุ้งเราใช้ทำเมนูอื่นไหมฮะ
ไม่แล้วค่ะ
เราใส่หมดนี่เลยนะครับ
ค่ะ
หอม หอมจริง ทำให้เห็นจริงๆแบบง่ายๆระหว่างที่คุณผู้ชมฟังเพลงไปเราก็ทำแกงเลียงไป
ปรุงรสก่อนนะคะหนูขออนุญาต
ครับชิมใช่ไหมฮะ
ชิมใช่ค่ะ
โอ้โหข้นมาก
โคตรแต่รสชาติยังไม่เข้มค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะเอาพี่ลองชิมดูพี่ลองชิมดู
ยังไม่เข้มอีกเหรอ
ยังค่ะ
ผมดูแบบ
หนูขอปรุงอ๋อเรายังไม่ได้ปรุงด้วยน้ำปลาค่ะ
อย่างที่บอกแค่บอก
ยังไม่เข้มเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ได้อีก
ได้อีกเพราะว่าเครื่องแกงมันน้อยไปหน่อยค่ะหนูก็จะใส่กะปิเพิ่มนิดหนึ่งใส่กุ้งแห้งคนมือขวากับคนมือซ้าย
ตากล้องแบบว่ารอแล้วฮะ
รอแล้วค่ะ
สั่งข้าวเปล่ารอแล้วน้ำปลาเพิ่มอีกหน่อยนึง
นิดนึงนิดนึงค่ะน้ำปลาด้วยค่ะน้ำปลาอยู่ไหนเอ่ย
นี่ฮะ
จัดเลยค่ะพี่
เราน่าจะเปิดร้านอาหารไหมเป็นแบบว่าครัวสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
จริงค่ะ
คือทำอาหารต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่าทำอาหารเนี่ยใครบอกไม่ชิมเนี่ยไม่ได้คือมันต้องทำไปชิมไปปรุงไป
จริงค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงจะได้รสที่เราถูกใจเนาะขนาดผมไปเจอเชฟที่แบบเชฟเก่งๆระดับมิชลินนะ
ค่ะ
เขาก็ชิมตลอดนะ
ใช่
ใช่เขาก็ทำไปชิมไปทำไปชิมไปอย่างเงี้ย
วัตถุดิบมาจากหลายที่รสชาติก็ไม่เหมือนกันค่ะ
เริ่มเกือบจะได้แล้วผมว่า
เกือบได้
เหมือนยังขาดอะไรอีกสักนิดนึงมันยังไม่ค่อยเข้มข้นไหม
ค่ะมันขาดอะไรคะ
แต่ว่าไม่ขมเลยนะไม่ขมไม่มีความดอกแครเลยอ่ะ
ไม่มีความเฟื่อนฝาดเลย
ใช่ขนาดใส่กล้วยดิบนะคุณหมอจะจัดกะปิใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่มความนัวเข้าไปเมนูนี้หนูว่าโรคไตกินไม่ได้นะคะตัดออกหนึ่งโรคค่ะ
พอแล้วครับพอแล้วครับ มันต้องมีอะไรอีกสักพริกไทยอีกสักหน่อยอะผมว่า
มันต้องเพิ่มความ ใช่มันไม่หอมเครื่องแกง
ใช่
ถูกนี่หนูว่าต้องใส่ใบโหระพาค่ะ
ใช่ครับ
พี่เอกใส่ใบโหระพามันขาดความหอม
นี่ใบแมงลัก
เออแมงลัก
ตกใจทำไมใบโหระพาหน้าตาแปลกๆอันนี้ก็ต้องใส่ตอนหย่าไฟไหมฮะ
แมงลัก แมงลักโหระพากะเพรามันจะคล้ายๆกัน อย่าไปหรือว่าใส่ไปตอนนี้แล้วเราปิดเตาเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าเราอยู่ขั้นตอนการชิมแล้วปรุงรสแล้ว
โอเค
แต่อันนี้คือเผ็ดไม่ได้ด้วยเพราะว่า
อืม
กระเพาะโรคกระเพาะโรคกระเพาะ
ด้วยการชิมไปปรับไป
ใช่ครับ
ชิมไปปรับไปแล้วก็เปลี่ยนชื่อเมนูไปเรื่อยด้วยค่ะ
ใส่อันนี้ทีก็จะเพิ่มชื่อเมนูทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แกงเลียงดอกแคขมิ้นโอ้มันจะชื่ออะไรดีเนี่ยโอ้โหมันเข้มข้นมากอ่ะ
มันขาดความหอมของพริกไทยเนี่ยค่ะว่าเมื่อกี้
ใช่ครับ
มือซ้ายกับมือขวามาทำด้วยกันได้ยังไงก่อน
ผมว่า โอ้โหผมว่าพร้อมแล้วครับ
เราพร้อมที่จะ
พร้อมชิมพร้อมกินจริงๆอ่ะเอาแบบมีผักด้วย
ข้างนอกก็เหมือนจะรอชิมกันนะคะน่ะ
เป็นไงฮะ
หนูว่าได้นะพี่เอกลองพี่เอกลอง
หมอเบิร์ต คุณหมอเบิร์ตเชิญครับ
หยิบช้อนมาค่ะ
เอากล้วยมากล้วยมา
เอากล้วยดิบเหรอฮะ
ครับ
ได้ครับ
อร่อย
โอ้กล้วยสีสวยเลยนะ
ใช่ครับ
แม้ใครบอกว่ากล้วยเอามาใส่ไม่ได้
อืมใส่ได้เฉยเดี๋ยวผมลอง
แต่มันจะเฟื่อนฝาดหรือเปล่า
ผมลองที่มีกล้วยด้วย
กล้วยไม่ฝาดเลยครับ
ลองดอกแครไหมดอกแครหนูหายไปไหนแล้ว
เครื่องแกงมันแบบกบหมดเลยครับ
ดอกแครหนูหายไปแล้ว
ดอกแครอยู่ไหนอ่ะมันหายไปแล้วกับแกงมันข้นมากอ่ะนี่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 
หนูลองว่าดอกแครรอดหรือเปล่า
เดี๋ยวผมลองกล้วยดิบกับฟักทองและแครอทร้อนร้อนร้อน
อันนี้ดอกแครนะคะ
อร่อยดีงาม เยี่ยมเลยอ่ะอันเนี้ย กล้วยดิบไม่มีรสชาติของกล้วยดิบจริงๆต้องบอกท่านผู้ชม
ดอกแครยังไม่ค่อยขมเลย
มันไม่ขมเลยดีกว่า แล้วมันหอมที่เด่นเลยจริงๆคือหอมหอมกะปิด้วยหอมด้วยขมิ้นด้วยเนาะ
ใบอันนี้ด้วย
จริงๆผมว่าใส่อีกก็ได้นะใบแมงลักอะ
ใบแมงลักเอามา
เนาะ
หอมเลย
หอมเครื่องแกงเราข้นมากอ่ะท่านผู้ชมที่ชอบทานแกงเลียงแต่กลัวว่าแกงเลียงจะไปทำให้กระเพาะของท่านอักเสบลองแกงเลียงสูตรนี้นะครับก็คือเราไม่ใส่พริกเลยใส่แค่พริกไทยสดประมาณ2ฝักเท่านั้นเองแล้วเครื่องแกงก็อย่างที่ท่านเห็นและทุกอย่างที่ใส่ลงไปก็คือโดยเฉพาะดอกแครกับกล้วยดิบมันมีสารแทนนินใช่ไหมคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะสมานแผลในกระเพาะอาหาร
ที่ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหารนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกินกันแล้วโหมันเข้มข้นมากเลยอ่ะสมเป็นแกงเลียงสูตรพิเศษจริง
แกงขมิ้นเลียงค่ะ
แกงขมิ้นเลียงแล้วอุดมไปด้วยแบบว่าผักดีๆทั้งนั้นเลยนะทั้งแครอททั้งฟักทองนะคนที่มีปัญหาเรื่องไตต้องใส่กะปิน้อยนิดนึงนะ
ลดความนัวลงไปหน่อยนึงค่ะ
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยอ่ะขอชื่อรอบสุดท้าย
แกงขมิ้นเรียงแกงขมิ้นเลียงดอกแครกล้วยดิบกุ้งสด
กุ้งสด อย่าถาม
สุดยอด
ซ้ำ
อย่าถามซ้ำ
มันจะเปลี่ยนไปอีก ครับผมน่ากินมากๆครับผมมันอร่อยจริงนะไม่น่าเชื่อว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอแคร์คุณหมอเบิร์ตครับมอบน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน
ค่ะ
and Mineral Water ให้แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามชุมทางฮอตโชว์นะครับติดตามกันไปต่อนะซีรีส์นี้ยังมีเมนูเด็ดๆอีกเยอะนะครับผมเรายังไม่จบนะกับซีรีส์อาหารเป็นยาแล้ววันนี้เมนูที่ช่วยให้คุณกระเพาะอาหารที่มีปัญหา
ขับลมเลย
แข็งแรงขึ้นแล้วก็ดูแลกระเพาะอาหารของคุณนะครับแกงขมิ้นเลียงกล้วยดิบกุ้งสดนะครับดอกแครด้วยโอ้มันเยอะมากเลยสมุนไพรทั้งนั้นเลยเอาเป็นว่าดีต่อสุขภาพและดีต่อกระเพาะของคุณแน่ๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอแคร์คุณหมอเบิร์ตครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์